สวัสดีครับทุกคนพบกับผมหมอแมวในช่อง ecobiker ไบเกอร์ตัวน้อยร้อยกว่า CC ครับ อาจจะสงสัยรถมอเตอร์ไซค์ผมอยู่ไหน นู่น หลังต้นไม้ <laughs> โอเค ก็ต้องบอกก่อนนะครับเพื่อนๆทุกคนในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยคือมันไปไหนมาไหนลำบากมากนะดังนั้น เราเองก็เบื่อๆนะครับสถานที่ที่เราจะไปได้บางที่ก็ห้ามไปโดยเฉพาะหลายๆที่ตอนนี้ก็เคอร์ฟิวกันแล้ว เราก็เลยจำเป็นจะต้องออกมาเสพหาความสุขใกล้ๆตัว นะครับ กับสถานที่ที่อยู่ใกล้บ้านนะเพื่อลดความเสี่ยงของการติดเชื้อนะครับแล้วก็ เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อแล้วก็ป้องกันที่ตัวเองจะเป็นพาหะ ที่จะนำเชื้อนะครับไปติด กับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะที่อยู่ ที่บ้านหรือว่าอยู่ที่อื่นนะครับ ก็ในวันนี้ผมอยู่ที่เส้นทางระหว่างไปแหลมประทับ นะอำเภอขนอม จังหวัดสุราษฎร์ธานีใช่ไหมไม่ใช่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ แล้ววันนี้ก็ ที่ทุกคนเห็นนะ ก็ถ้ากล้องมาซูมได้มันจะเห็นนะครับทุกคนจะเห็นนะครับว่าท้องทะเลท้องฟ้าที่มีท่ามกลาง หาดทรายขาวอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็คือตอนนี้น้ำมันกำลังลงนี่เห็นไหมน้ำมันกำลังลงนะ แล้วผมก็ จอดรถนะครับเพราะว่าสะดุดกับภาพภาพหนึ่งที่กำลังเห็นอยู่ในตอนนี้ครับ ถ้ากล้องซูมเห็นก็จะดีมากนะ ในช่วงที่น้ำลงนะครับ แบบนี้นะทุกคนดู จับจ้องไปที่ด้านหน้านะมีหมาสองตัวกำลังวิ่งเล่นบนชายหาดอย่างสนุกสนานครับ คือตอนแรกนะเว้ยมันวิ่งอยู่ตรงแถวนู้นนะสุดหาดเลยนะครับ คือสงสัยอยู่เหมือนกันว่ามันลงไปได้ยังไงและมันคิดอะไรอยู่ มันถึงได้ลงไปนะทุกคน ก็คือหมาสองตัวกำลังวิ่งเล่นอย่างสนุกสนานอยู่บนชายหาดที่แบบ คือถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นอ่ะผมก็รู้สึกว่าเราก็น่าจะมีความสุขอ่ะแล้วก็ได้รับประสบการณ์อะไรบางอย่างที่มันทำให้รู้สึกว่า ได้พักผ่อนนะ ผมก็พยายามคิดอยู่เหมือนกันว่าผมจะลงไปดีไหมแต่ก็กำลังหาเส้นทางที่จะลงไปได้อยู่เพราะว่ามันเป็นป่าชายเลนตรงนู้นอ่ะป่าชายเลนแล้วแบบมันหนา แล้วการที่เราจะลงไปเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าน้ำมันจะขึ้นเมื่อไหร่นะแล้วก็ ไม่รู้ว่าพื้นเนี่ยมันจะแข็งพอไหมที่เราจะเดินลงไปนะครับ ดังนั้นเราก็ไม่ไปแล้วกันแต่เราขอมาเก็บบรรยากาศเก็บความสุขนะมีความสุขกับหมาสองตัวตัวนั้นด้วยแล้วกันที่กำลัง วิ่งเล่นและก็นั่งพักผ่อนนะอย่างเงียบสงบบนชายหาดที่กว้างใหญ่ ในขณะที่น้ำลงนะทุกคน คือไม่มีอะไรครับอิจฉาหมาเท่านั้นเองนะหมา <laughs> มันอยู่ตรงนู้นอ่ะถ้ามองเห็นนะมันอยู่นู่นอ่ะสองตัวเมื่อกี้มันยังวิ่งกันอยู่นี่มันคงเมื่อยนะ อาจจะหาอะไรกินกันอะไรอย่างเงี้ย สถานการณ์แบบนี้หลายๆคนก็ work from home หลายคนก็ต้องกักตัวอยู่บ้านนะครับเดินทางไปเที่ยวทริปนั้นทริปโน้นทริปนี้ลำบากเพราะว่าเขาปิดหมด เราไปมันก็ ลำบาก นะกลายเป็นคนไม่ดีอีกนะครับถ้าเกิดว่าเอาเชื้อเอาอะไรไปแพร่คนอื่นเนี่ยอาจจะเป็นตาบาปไปตลอดชีวิต นั้นก็ขอให้ทุกคน นะครับอยู่บ้านนะงดออกไปไหนถ้าไม่จำเป็นนะหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์มันอาจจะรุนแรงในช่วงนี้ นะแต่ว่า เราเองก็รู้สึกหดหู่ใจเหมือนกัน นะคือมันเป็นเรื่องของความคิดของคนแล้วก็เรื่องของ ทัศนคติด้วยนะ บางคน คิดแต่ก็อาจจะเก็บไว้ในใจนะครับแต่บางคนก็เลือกที่จะแสดงออกอันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่นะครับสิทธิส่วนบุคคลนะครับผม ก็สำหรับตัวผมเองก็ขอทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป นะ ตามที่ได้รับมอบหมาย เท่านั้นนะครับทำหน้าที่ของเราให้ดีก็พอเนาะ เอาละ เห็นไหมทุกคนดูครับด้านหน้ามันกำลัง หยอกล้อกันนะครับนู่นน่ะนู่นน่ะหยอกล้อกันในไกลนู่นน่ะ นั่นน่ะเห็นไหมฮะ น่าจะเป็นตัวสีดำกับตัวสีน้ำตาลนะครับกำลังวิ่งเล่นโอ้อย่างสนุกสนานเลยทุกคนดูผมมันวิ่งไล่จับกันอ่ะ แม่เราลองนึกภาพเรากับแฟนนะครับแบบ วิ่งหยอกล้อกันที่ชายหาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับวิ่งเล่นไล่จับกันเหมือนหนังอินเดีย <laughs> น่าจะสนุกดีเหมือนกัน แล้วก็บรรยากาศตรงนั้นถ้าใครถ่ายพรีเวดดิ้งผมว่าก็สวยนะเพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะครับไอ เหตุการณ์ที่ว่าน้ำจะลงแล้วมีชายหาดแบบเนี้ยให้เราได้เดินเที่ยว เนี่ยดูนะครับ นี่คงเป็นอีก บรรยากาศหนึ่งที่อยากจะเก็บเอาไว้นะครับในอนาคต นะเอาไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ดูกัน นะว่าเมื่อก่อน ที่นี่นะครับมีความเป็นยังไงนะสภาพแวดล้อม สภาพ ของทะเลนะครับและพื้นที่ต่างๆเป็นยังไงเพราะผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเนาะ แต่ว่า เราก็คงจะเก็บภาพความทรงจำดีๆไว้นู่นมันหยอกล้อเล่นกันดูโอ้ยอิจฉามันเหมือนกันนะเนี่ย ผมเลยอยากจะทำมอเตอร์ไซค์ให้วิ่งในน้ำได้เหมือนกันนะจะได้ไปหามันได้นะ แหม่ สวยงามสวยงาม นะครับดูแล้วมีความสุขไปด้วยนะ หวังว่ามันคงไม่พอดรักอะไรกันบนนั้นนะทุกคนมันก็จะเป็นภาพที่ <laughs> อาจจะไม่เหมาะสมนะครับ โอเค ดู อ่ะเก็บภาพบรรยากาศไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ก็ ช่วงนี้พยายามอยากจะหาคอนเทนต์ทำเพิ่ม เพราะว่า ในช่วง work from home ด้วย แล้วก็ออกไปไหนมาไหนลำบากนะ ก็อยากจะ หาอะไรทำนะครับ จะเป็นคลิปวิดีโอเบาสมอง จะเป็นคลิปที่ให้ความรู้หรืออะไรก็ตามนะ ecobiker จะพยายาม สรรหามานะครับ มอบให้กับทุกๆคนนะครับ ขอสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ